สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องสาวแคทพ่วงซิ่งนะคะ วันนี้
ช่วงไม่ซิ่งเลย
แต่ตอนนี้คือเสี่ยคิงพ่วงซิ่งดูค่ะรับชมเสี่ยคิง เราเป็น FC เสี่ยคิงค่ะวันนี้ดูเสี่ยคิงจะทำสถิตินะคะ ตอนแปลงแรกเสี่ยคิงทำสถิติได้14 ตันนะคะ ไอเที่ยวนี้เสี่ยคิงจะทำได้เท่าไหร่กันเอ่ย
ดูนะ โอ้ เสี่ยคิงปูนหลังเต่า
เสี่ยคิงคนดังนะคะ เขาเป็นคนดังในทีมงานย่าซิ่งนะคะตอนนี้ ขอหน่อย ตามชาให้แน่
เดี๋ยวกำลังเลี้ยวรถ <laughs> ไปแล้วเสี่ยคิงไปแล้ว ต่อไปเป็น
อันนี้ก็27คันที่2 ดูวิวอย่างสวย
27นะครับ
อันนี้เป็นป่าข้าวโพดที่แบบ น้ำท่วม
ป่ากระโพดตรงนี้น้ำท่วมนะครับ นู่นอันนู้นไม่ท่วมนะอันนู้นสวย
นี่เห็นสถิติอย่างนี้นี่ดูรถคันนี้นะคะเขาทำสถิติได้13 ตันนะคะ
ใช่ไหม
ใช่
บรรยากาศยามเย็นครับ บรรยากาศยามเย็น
อันนี้นะคะใครอยากช็อปต้นข้าวโพดนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยรับทั่วประเทศขอแค่
<laughs> ละ 100 ไร่ขึ้น
จังหวัดละ 100 ตัน100 ไร่ขึ้นนะคะ
100 ไร่ขึ้นแล้ว
รับไปเลยหน่อตันละ
1,100
1,100 นะคะหน้าแรงมี 1,300 แน่นอน 100%
แปลงนี้7 ไร่ได้ไปแล้วอยู่ประมาณ30 ตัน
2 คัน
2 คันนะครับ30 ตันเที่ยวละ15 ตันเนี่ยอันนี้ยังเหลืออยู่อีกเที่ยวหนึ่งจะหมดไหมเนี่ย ไม่หมดหรอกนี่
โอ้คันนี้นะจะใส่ไดอาร์เต็มขนาดไหนยังไม่รู้เลย
ถ้าได้50 ตันนี่ก็ได้55,000นะครับ7 ไร่เกี่ยวสุด อายุประมาณ
75 ถึง 85 วัน
75 วัน อันนี้อยู่ประมาณเกือบ80 วันนะครับแต่ตรงนี้น้ำท่วมนะครับเสียตรงนี้หน่อย
ใช่แล้ว
ขนาดเสียนะเนี่ยเนาะ
ใช่
แต่เนี่ยอันเนี้ย ไปดูอันที่น้ำมันไม่ท่วมนะ
ถ้าใครอยากชอบต้นนะปลูกของแปซิฟิกอ่ะ มันจะดีต้นมันสูง
ช็อปต้นก็995 303 789 ก็ได้นะครับ
ใช่
ของพันธุ์ของ CP ที่ต้นสวยๆนะครับ
เนี่ยต้นมันจะงงว่า
ต้นสูงๆสวยๆเนี่ยอันนี้เขียวอยู่นะครับเนี่ยน้ำหนักกำลังหนักนะ นี่มาดูตรงเนี้ยอันเนี้ยที่มันสวยเนี่ย เนี่ยทั้งหน้าเลยครับ
อันนี้ก็ของอย่างนะ
มาได้ตรงนี้แหละที่ ของอันนี้น่าจะเป็นของแปซิฟิกนะเนี่ย
ใช่แล้วแปซิฟิก
ฝักก็โอเคอยู่ครับฝักใหญ่อยู่
นี่นะคะ
ต้นเขียวมากเลย ฝักเท่าแขนแกนเท่าขา
แกนเท่าขาเลย
<laughs> เนี่ยครับได้น้ำหนักดีมากครับ ถ้า7ไร่ได้
นี่ เม็ดประมาณนี้นี่พอดีเลย
เนี่ยบีบให้เขาดูหน่อย
นี่มันกำลังจะเป็นน้ำพอดีนะคะนักนี่
นี่หนักมากเลยครับ ถ้า7ไร่ได้70ตันนี่ก็ตกไร่ละ10ตันแต่อันนี้
นี่เขาจะถือตอนนี้ให้เบิ่งนี่
ตีไว้ประมาณ45ตัน
นี่อ่านว่า
หมดเนี่ยก็ 44,000 ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ขนาดล้มแล้วเด้อนี่นักอยู่เด้อ
นี่เอาไปพิงไว้ให้เขา เดี๋ยวตามเก็บอันที่มันล้มนะ โอ้เที่ยวนี้จะหมดไหมนะยาย มันจะหมดไหมนะเที่ยวนี้
จักแล้วมันเหลือกี่นาเรา
อันนี้ก็เจ้าของนะ
เหลืออยู่สามรอบมั้งที่เกี่ยวครับ
สามรอบ แล้วที่นี่ไอ้สี่รอบนี่มันเต็มนี่
ไปกลับก็จะเต็มแล้วนี่ เนาะ
อืม
กลัวคันนี้ใส่ไม่หมดได้มาเก็บเศษอีก
ด้านหน้าด้านหลังน่ะมันหนา
ถ้าได้อย่างเงี้ยโอ้
อืม
หนักนะนี่
อันนี้ยายปลูกของอะไรนะนี่
ฮะ
ของอะไรนี่
เก็บให้แกด้วย
ไอ้อะไรนะพันอะไรของไอ้บ้านนั่นน่ะ อะไรวะ
อะไรอ๋อของซีเจนทาเนี่ย
นั่นแหละไอ้เดียวกันกับไอ้บ้านนั่นแหละ
พวก NK ใช่ไหม พวก NK ละมั้ง
แม่น มันไม่ใช่นี่ได้เดี๋ยวมัน ประมาณ3 ถุงกว่าเนาะ
ครับ
ไอ้เม็ดมันน้อยเม็ดมันน้อยที่มันก็เลยไหลลงนะไหลลงเยอะ
จ้า โอ้หนาดี
ครับ
นี่แหละฉันชอบ
จ้า โอ้ถ้าว่าทั้งต้นนี้เอาลงเยอะๆเลย
เวลาปีหน้าแต่ว่าจะ
ตกให้ดูอ่ะมันห่างกันเนี่ยถ้าลอง
มันไม่ลง
อันนี้ถ้าลองปลูกให้ได้ไร่ละ4 กิโลนี่โอ้อย่างนี้เลยถ้าได้ต้นสวยๆแบบเนี้ย
บอกแล้วบอก ตาผันแล้วบอกว่าที่หนาใส่ ไล่ได้4 โล5 โลไปเลย6 โล
โอ้ยอย่าเกินอย่า 5 โลครับถ้าว่าทีเกินมันก็ต้นไม่ค่อยใหญ่เนาะมันแน่น
โอ้ถ้าชุ่มใส่เลย
เออ
เองเอาพอดีพอดีอ่ะอันนี้แต่
แต่ว่าถ้าขี้ไก่ถึงได้
ได้ครับ
อันนี้ขี้ไก่รถหนึ่งเด้นี่
นะ มาปลูกร่องคู่ดีกว่า
ตาผันไม่เล่นดาวเว้ย
<laughs>
เนี่ยตรงนี้น่ะ
เดี๋ยวได้มาตัดกอง
ฉันไม่กล้าเข้าไป <laughs> เนี่ยตรงเนี้ย
ครับตรงเนี้ยสวยนี่ หนาดี
ตรงนั้นน่ะถ้าน้ำไม่ค้างน้ำมันก็เหมือนกันเลย
ครับถ้าน้ำไม่ขังก็สวยเด้อ
อันนี้ยายจะปลูกยังต่อจ้ะเนี่ย
หากระปลูกมันต่อนี่แหละจะตัดแปลงนี่มาใส่
อ๋อนี่นะ
แม่น
นี่พันอะไรนี่
81
อะไรไอ้
81
81
มันอ่ะ
จ้า
81 81ใส่ร่องทุเรียนจะเอาออกเอาแล้วจะมา ใส่ตรงนี้พอเองถอนตรงนี้แล้วก็ใส่ข้าวโพดต่อ
จ้า พอดีเลย
ฟักใหญ่เลยเนาะ
ฟักใหญ่ได้เลาะเนี่ย เนี่ย ถ้าปลูกให้ได้อย่างเงี้ยเนี่ย
เออฟักใหญ่
ถ้าได้อย่างเงี้ยโอ้
สูงดาเนาะ
โอ้อันนี้มันน้ำยศ
หนักเปี้ย
ของไอ้บ้ามันฟักใหญ่ไหมเหรอ
โอ้
ฟักไม่มีหรอกจ้ะ
นี่ นี่นี่
เอาไม่มีฟักเนี่ย
นี่นี่แค่นี้
ฟักน้อยๆ
อ๋อ
แต่ว่ามันนักหย่าจ้ะ
เออ
นี่นี่แค่นี้
อ๋อของไอ้บ้านนะ
ครับ
จ้า
เออ ของมันเอาไอ้ข้าวโพดน่ะมันหมดไป90 โลน่ะ
เออ ติดคออีกแล้ว
ข้าวโพดมันหนาตึบเนาะ
ข้าวโพดมันน้อยมันไหล
กระโพดไม่ใช่ครับ มันซดไงมันจึงจะติดคอนะ
มันก็อักมันสำลัก
มันก็อัก แต่ว่าถามนะแต่ถามน้ำหนักไงไม่ต้องกลัว
โอ้น้ำหนักหนักแน่นอน
เอาน้ำหนักเนี่ย
จ้า
ฉันว่าถ้าฉันจะเอาใบแห้งน่ะฉันกลัวปวก
ปวกกิน
มันแตง
กินต้นร่มมด
จ้า
แน่น ที่นี่ฟักมันก็จะไม่แห้งใช่ไหมเรา
ใช่ครับ อัดหมดไหมเนี่ยไปรอบนึงจะเต็มแล้ว
อืม ใหญ่กว่าเนาะ ของไอ้บ้านสูงไหมเรา
อืม ก็ประมาณอัน
ประมาณขนาดเนี่ย
แน่อยู่ประมาณช่วงนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อช่วงนั้นเนี่ย
แต่ส่วนมากจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างกลางๆเนี่ย ที่ว่าเหลืองๆเขียวๆนะเนี่ยถ้าได้อย่างเงี้ย โอ้
เดี๋ยวหนาค่อยว่ากันใหม่
เนี่ยดูมันออกว่ะอืม
นี่ไปนี่ก็ประมาณอีกสองรอบได้ไหมนี่
เอามันริมคะแนนเป็นงั้นแหละอากาศมันถ่ายได้
ไม่ ถ้าเป็นอย่างนี้หมดไล่แล้วฟักอะไม่ฟัก
เอาใหม่เอาใหม่พี่หนาเอาใหม่
ดูวิวดูวิว
ดูบรรยากาศบรรยากาศ
หยอกที่เก่าล่ะ พี่หนาเอาใหม่
บรรยากาศยามเย็น
ยามเย็นอันนั้นกับป่ายาง
มันก็ป่ายางนะครับ ทีมงานย่าซิ่ง
ฟักมันไม่มัน
ขวัญใจวัวนม
สองฟักโลเหรอวะเนี่ย
ขวัญใจนะคะสน
ไหนยาย
ได้ไหมสองฟักโลได้ไหม
ยายก็ลองตัดจัก5ต้นเราไปชั่งดู
<laughs>
แต่ถ้าเป็นไอ้นั่นนะเคยชั่งอยู่เนี่ยไอ้พวกข้าวโพดบางเนี่ยสามฟักโล
ครับ ใช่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 
จ้า
อืม
พูดหวานครับ นะพูนแล้ว
ใครสนใจอยากช็อปติดต่อได้ 0652684772 ติดต่อเข้ามา
ไม่ได้
<laughs> แจกเบอร์ทางอ้อม
<laughs> รับ100ไร่ขึ้นจะย้ายรถไป
ตอนนี้กำลัง คุยอยู่
กับ
ในโคราชนะคะ
คุยอยู่ ติดเมืองอะครับโทรมาบอกว่าเขามีแล้ว70ไร่ก็เลยบอกว่าถ้าหาเพิ่มได้จัก100ไร่ก็จะไปอยู่
ติดเมืองโคราช จ้าเพิ่มอีก
เพราะว่า
อืมโอ้ยไม่ต้องกลับเลยแล้ว
30 ไร่
ต้องย้ายรถไปนะ
อืม มันไกลเนาะ
ครับ มัน
อยู่บ้านซับเราอยู่บ้านนี่เนี่ย
อันนี้ก็เพิ่งย้ายมา
ครับ อยู่เสิงสางนี่แหละ
โอ้ไออยู่ใกล้กันก็ไอเปรมไหม
ลูกเปียกนะ
เออไอผู้ใหญ่บ้านน่ะ
อยู่ไม่ใกล้กันหรอกครับพอเลยผมอยู่ท้ายบ้านนู่น
โอ้
ครับ
มันมาอยู่นี่ตลอดมันมาคุกคีอยู่นี่แหละมันมานอนหนีนอนกินหนีนี่แหละทำงานอยู่นี่แหละเออ
นะ อ๋อ
มาอยู่กับตาจอยกับยายเหี่ยวนี่แหละบางทีก็มานอนกับแม่บ้านแม่นี่แหละ
อ๋อ เวลามันเมามันเชิง
โอ้
กวนๆนะ
ยด่าตลอด ด่าตลอดเลยนี่มันคุกคีกับลูกแม่นี่
ครับ
มาตลอดมันก็นอนกินอยู่นี่แหละเออเอามึงนอนกับไปเอามึงกินเข้าไป
อันนี้ไปแล้วหนึ่งรอบครับดูรอบที่สองกำลังจะไปกำลังจะมา คอยดู
รอบที่สองพอดีเบิด
คอยดูว่ารอบที่สองจะเต็มไหม
แต่ว่าข้างหลังมันก็พูนเต่า
ค่ะ
<laughs> ข้างหลังก็พูนเต่า
ของไอของพี่นัทยังไม่เท่านี่ซ้ำเนาะ
แต่ว่าถ้าข้าวโพดมันเริ่มแห้งแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากชอบให้หรอกเพราะมันเริ่มเบา
เออนั่นแหละแม่กลัว
มันไม่ได้น้ำหนัก
มันแห้งก็เลยโทรตามมันนะ
ครับ
จ้า
เออถ้ามันแห้งแล้วล่ะมันเนี่ยได้น้ำหนัก
ติดคออีกแล้ว
ติดคอแล้วมันข้าวโพดมันสด
และอีกอย่างดินมันก็ยังชุ่มอยู่นะ
ครับ
นี่แหละระเบิดดินระเบิดเถิดเทิงเลยได้นี่ เพราะว่าดินแดงน่ะมันแน่นมันไม่เหมือนดินขาว
อันนี้อย่าร้อยให้มันแห้งมากเราก็ไถเลย
นี่แหละเดี๋ยวจะปล่อยเข้ามา ระเบิดเลยนี่
ให้มันเหือดๆอีกจักนิดนึงแต่อย่าให้มันแห้งเลยถ้าแห้งเลยไถไม่เข้านะ
เพราะว่ารถมันหนักเนาะ
ครับ
แล้วตาผัน
ติดคอ
โอ้ตัดแล้ว <laughs>
เดี๋ยวตัดโยนใส่ก็
สนุกเลยแหละ แม่ว่าจะเอาต้นมันออกทุเรียนไหน
ตัดคะแนนครับกลัวเหยียบท่ออันนี้ไม่ใช่น้ำยศนะน้ำธรรมชาติ
ใหญ่
อันนี้น้ำฝนนะคะน้ำฝน
น้ำฝน น้ำฝนเนาะใหญ่
ใช่
นี่เขาไปตรงไหนก็ได้นะ เขาไปตรงไหนก็ได้
ครับ
ตรงช่วงตรงกลางนี่
เออ
เขาไปเลย
สวยอันนี้
ไปยืนเทียบดูซิว่ามันสูงขนาดไหน
เออ เออยายบอกว่าให้ไปยืนเทียบดูสิ
โอ้หนูกระเตี่ยไปแล้ว
อันนี้จะลงแม่เขาดูทั่วโลกเลยนี่
เอ๊ะกลายเป็นคนเตี้ยในป่าข้าวโพดในดงข้าวโพดเลย
ตรงนี้สวยครับตรงนี้สวย เนี่ยถ้าได้แบบเนี้ยเขียวๆอย่างเงี้ย ไร่นึงนี่ ไม่ต่ำกว่า8 ตันนะเนี่ย ถ้าแบบเนี้ย
ใครสนใจช็อปนะคะติดต่อเข้ามาได้ที่ 0652684772 ขอถ้าเป็นต่างจังหวัดนอกจากนครราชสีมาขอ100 ไร่ขึ้นไปนะคะ
แต่รับทั่วประเทศนะ
แต่รับทั่วประเทศแต่ขอ100 ไร่ขึ้นเด้อไปติดต่อลูกไร่มาให้ได้
<laughs> รับทั่วประเทศ
รับตันละ 1,100 เหมือนเดิมนะคะแต่หน้าแรงกับตันละ 1,300
นาแรงเรามีให้อยู่ตันละ1,300
ใช่แล้ว
นี่รอบที่สองรอบแรกผ่านไป
พูดล้างเตาเลย
รอบที่สองก็พูนแล้ว
เที่ยวที่ ท่าไหร่
เที่ยวที่3ครับเนี่ย
เที่ยวที่3
ครับ
7 ไร่นะคะ
7 ไร่นะคะคุณยายยิ้มแล้ว
นี่ไอ้ถ้าว่าประมาณเนี่ยมันสีนักตรงอันเนี้ยนี่
อ่ะ
บีบนี่เป็นหน้าบอกเลยนี่นะ
อืมใช่ต้นมันยังเป็นน้ำอยู่เลย
เนี่ยมันจีนักตรงนี้ด้วยถ้าว่าอยู่ประมาณ75 ถึง 80 วัน
อ่ะถือนั่นเดี๋ยวไปช่วยเขาตัด ไปนู่นคุณยาย ไปเป็นเพื่อนเลย
<laughs> แม่รับบทถือกล่องเองแล้วบัดเนี่ย
เอาต้นมันเอาต้นข้าวโพดต้นกระเจี๊ยบใส่ได้ไร
อันนี้ก็ กลับไปก็น่าจะ อยู่ประมาณ13 ตันนะคะรถคันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะคะ27แต่ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรนะแต่ว่าเป็นหัว27ตี27นะคะก็เลยเรียก27เนาะ กับ เจ้าจากัวของเรา จากัวเพิ่งย้ายมาจากหนองตะไก้นะคะแม่นบอกว่าประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็ลืมเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ก็เสียงจะแหบๆนิดๆนะคะวันนี้เพราะว่าเพิ่งหายไข้ได้ มื้อนี้มื้อที่2มั้ง ก็เหลือแต่หวัดนะคะ อันนี้ก็น่าจะติดปาก หรือติดอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูกัน ต่อนะคะ อยู่บนรถเรียบร้อย เจออย่างวะเนี่ย นี่นะคะต้น ไปแล้ว บรรยากาศนะคะ ขวัญใจน้องบัวนง ไปแล้วไปแล้ว บรรยากาศ สวยเติบ คนขับตั้งใจมาก เพิ่มเนี่ยมันอาจเขา เดี๋ยวเรามาดูบนรถ แล้ว ว้าว ดูกันยาวๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็จะแบบ ยุบยิบยุบยิบ ไหลแบบสุดยอด ข้าวโพดใน ระหว่าง 75 วันถึง 85 วันก็จะนะ ครับ แต่ว่าถ้าเกินนี่ก็จะแห้งมันแห้งโพด มันก็จะ เบานะคะ อยู่ประมาณนี้แหละดี กำลังพอดีนะคะ หลังเต่าแล้ว หมดไปนี่เหลืออีกรอบนึง น่าจะได้อยู่แล้วมั้ง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสาวแคทพ่วงซิ่งแล้วก็ยูทูบสาวแคทพ่วงซิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วบรรยากาศ